สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่คอยติดตามมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การถมดินนะครับการถมดิน นะครับ บางท่านอาจจะถมดินไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่ามีที่บ้านอยู่นะครับ แต่บางท่าน จะมีโครงการสร้างบ้าน นะครับ กะว่าจะถมให้มันสูง ให้มันดูสวยงามนะครับ แต่ทุกคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการถมดินนะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะ คิดจะถมก็สามารถที่จะไปถมได้เลยนะครับสุ่มสี่สุ่มห้า ไปถมโดยไม่ได้ รับอนุญาตนะครับต้องระวังนะครับต้องระวังนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับแล้วก็จะมาบอกความรู้เกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะเกี่ยวกับ การถมดิน นะครับ มาพูดถึงเรื่องการถมดินการ ปรับหน้าดินนะครับ ถามว่า เรา ปรับ มากน้อยขนาดไหนนะครับถึงจะต้องไปขออนุญาตนะครับ พรบนะครับการถมดินการขุดดินนะฮะการปรับหน้าดินเขาเรียกพรบที่ดินนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับบังคับ และกำหนดไว้ นะครับว่าใครนะครับจะถมที่ นะครับ ใครจะถมดินนะครับ ต้องอยู่ในพรบควบคุม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับไม่เช่นนั้น จะ เกิดปัญหานะครับแล้วก็ผิดกฎหมาย แน่นอนนะครับ การถมดินนะฮะถ้าหากว่านะครับถ้าเราถม ในผืนที่ดินของตัวเองนะฮะไม่มากนะครับไม่มากนะครับ ไม่เกินกำหนดก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แต่ส่วนคนที่มีพื้นที่ มากนะครับมากเท่าไหร่นะครับ ถึงจะต้องไปขออนุญาต นะครับ เขาบอกว่า พรบถมดินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เขากำหนดให้นะครับใครก็ตามนะครับที่ถมดิน เกินนะครับ ใครถมดินเกิน สองพัน ตารางเมตร นะครับใครถมดินเกิน สองพัน ตารางเมตร หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ สองพัน ตารางเมตรนั้นมีเท่าไหร่นะครับ สองพัน ตารางเมตรก็มีอยู่หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับ หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับถ้าใครถม เกินนะฮะหนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับต้อง ขออนุญาตนะครับต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะ ถมได้นะครับไม่เช่นนั้นจะ ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับแน่นอน นะครับพรบถมดินเขามีควบคุมไว้อยู่นะครับ ถามว่า ถ้าใครถมดินนะครับ เกินหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ถามว่าไปขอที่ไหน นะครับ ง่ายๆนะฮะก็คือ ไปขอที่ อบต.นะครับหรือท้องถิ่นหรือเทศบาล หรืออบจ.นั้นๆนะครับที่ที่ที่จะถมนั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปที่ ที่ไหนนะฮะที่ ที่นั้นๆที่เจ้าของที่เขาดูแลอยู่นะครับอย่างเช่น อบต.นะครับเทศบาล หรืออบจ.นะครับแล้วแต่ นะครับต้องไปขอนะฮะถ้า ใครถมเกินนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่ถมเกิน ไม่ต้องครับไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่เราจะถมนั้นมีไม่มากนะครับอันนี้พูดสำหรับคนที่เขาถมเกิน หนึ่งไร่กับหนึ่งงานขึ้นไปนะครับต้องขอ นะครับ หนึ่งไร่ นะครับ มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับหนึ่งไร่นะจำไว้ให้ดีนะครับส่วน หนึ่งงานก็มีอยู่ สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับ ถ้าหากว่าใครถมเกินนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานต้องไปขออนุญาต นะครับไม่ขอผิดกฎหมายแน่นอน นะครับ ถามว่าไปขอที่ไหนนะครับก็บอกไปแล้ว นะครับที่ ดูแลของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ แล้วทีนี้มาดูส่วนของเอกสารนะครับมาดูส่วนเอกสารที่จะต้องใช้ไปยื่นขอนะครับเอกสาร เอกสารนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเหมือนกันนะครับก็มีแค่ สำเนาโฉนดที่ดินนะครับที่ที่ ของท่านจะถมตรงนั้น นะครับถ่ายเท่าฉบับจริงด้วยนะครับ ต้องถ่ายเท่าฉบับจริง นะครับไม่ใช่ว่าถ่ายเป็น เอ สี่ ธรรมดานั้นไม่ได้นะครับต้องถ่ายเท่าฉบับจริง นะครับ แล้วก็ส่วนเอกสารของผู้ที่จะยื่นขอนะครับก็ ไม่มีอะไรมากเช่นกันนะ อย่างเช่นบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับของผู้ที่จะ ขอผู้ที่ยื่นขอนะครับแต่ถ้าหากว่าที่ตรงนั้นเป็นของ เจ้าของเดิมนะครับ ซึ่งยังไม่เป็นของตัวเรา แต่เราซื้อแล้วนะครับทำสัญญาจะซื้อจะขายเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องใช้ส่วนของหนังสือมอบอำนาจนะครับส่วนของหนังสือมอบอำนาจของ เจ้าของที่นั้นๆเป็น มอบอำนาจให้เราไปยื่นขอที่อบต.นะครับ ฉะนั้น นะครับถ้าหากว่าใครก็ ใครที่ยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับการถมที่ดินนะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะถม สุ่มสี่สุ่มห้านะครับไม่ได้นะครับ ต้องไปขออนุญาต นะครับก่อนถึงจะ ทำได้ นะครับ เอกสารที่บอกให้เตรียมไปก็มี สำเนาโฉนดถ่ายเท่าฉบับจริงแล้วก็เอกสารของผู้ที่จะยื่นขอนะครับแล้วก็ แผนผังนะฮะแผนผังที่ ท่านจะถมนะฮะว่าถม ขึ้นเท่านี้เท่านี้นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องการถมนะครับถม ถมไม่ถึง สองเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้เฉพาะถมธรรมดานะครับแต่ถ้าถมสูงมากไปกว่านั้นนะครับจะต้องมีรายละเอียดอีกนะครับส่วนมากก็จะ ถมแค่ พอเหมาะนะฮะไม่เกินสองเมตรนะครับก็ เตรียมเอกสารนะครับแผนผังนะครับที่จะถมนะฮะ แผนผังนั้นๆนะฮะก็จะต้องมี ระบบนะฮะมีระบบท่อระบายน้ำมีแผนผังนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ส่วนของ อบต.นั้นๆนะครับ จะ ต้อง มีฝ่ายของวิศวะนะครับ มีฝ่ายของวิศวะนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อบต.นั้นๆนะครับเขาก็จะมี ทีมงานนะครับหรือมีน้องๆนะครับแนะนำให้นะครับไม่ใช่ว่า เราจะต้องไปเป็นวิศวะเองหรืออะไร นะครับยังไงก็ต้องไป แนะนำไป อขอคำปรึกษากับท่านนะครับกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นๆนะครับให้เขาดำเนินงาน จัดการให้นะครับเกี่ยวกับ วิศวกรที่จะต้องดูแลนะครับมีนะครับ เพราะว่าการถมที่นะฮะตั้งแต่หนึ่งไร่หนึ่งงานขึ้นไปนั้นนะครับก็ ต้องมี วิศวกรนะครับที่เขาจะต้องเซ็น นะครับแล้วก็ดู ขั้นตอนการถมนะครับ ฉะนั้น ก็ไปให้คำปรึกษานะครับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นๆนะครับเดี๋ยวเขาจะติดต่อ นะครับน้องๆวิศวกรนะครับดูแลแล้วก็เซ็นกำกับรับรองให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ ส่วนค่าธรรมเนียม นะครับค่าธรรมเนียมนะฮะค่าธรรมเนียมก็ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับค่าธรรมเนียมก็ แค่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยสิบบาทนะครับไม่แพง นะครับ แต่นะครับแต่จะต้องมี ค่า รับรองหรือว่าค่าลายเซ็น ค่า รับรองหรือว่าค่าลายเซ็นของวิศวกรนะครับตัวนี้ มีแน่นอนนะครับมีเท่าไหร่ก็ไป เจรจานะครับไปปรึกษากับ เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลให้นะครับเท่าไหร่นั้น ก็ ไปคุยเอานะครับส่วนมากก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย นะครับเป็นค่าวิชาชีพของ วิศวกรของเขานะครับค่าเล่าเรียน นะครับ อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับที่ ผมมา ให้ความรู้กับหลายๆท่านนะครับที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ส่วนท่านที่ได้รับทราบแล้วหรือว่ารู้แล้วนะครับก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน นะครับอันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดแล้วก็ความรู้เรื่องการถมดินนะฮะบางท่านนั้นอาจจะคิดที่จะถมดินสร้างบ้าน นะครับสร้างบ้านหรือว่าจะถมไว้เฉยๆ นะครับก็ ต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วย นะครับ การถมดินนะครับไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ดีๆ นะครับก็จะไปถมสุ่มสี่สุ่มห้านะครับแต่ก็ เฉพาะผู้ที่นะครับ เฉพาะผู้ที่ขอ ถมดินเกินนะครับเท่านั้นเองนะครับส่วนใครที่ไม่ถมเกินตรงนี้ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใครที่ถมแค่หนึ่งงานสองงานสามงาน หนึ่งไร่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับสามารถถมได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เรื่องเวลานะครับเรื่องเวลาการถมดินนะครับ ไม่ใช่ว่าขออนุญาตแล้วนะครับจะถมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้นะครับการถมที่ก็ต้องมีเวลาเวลานะครับ อ่าก็เวลา กลางวันนะครับเป็นกลางวันกันแล้วกันนะครับพระอาทิตย์ออกนะครับจนถึงพระอาทิตย์ตกนะครับ ส่วนเกิน อ่าเวลาหกโมงไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับผิดกฎหมาย แน่นอน นะครับเก็บความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เก็บมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับหรือ อ่า เอฟ ซี ทางเพจของบ้านสวยด้วยมือเรานะครับทุกคน นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ติดตามโครงการติดตามทางโครงการชโนไทยโฮมนะครับมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ติดตามทางเพจบ้านสวยด้วยมือเรา นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีความรู้นะครับมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับพรบจัดสรรที่ดินนะครับแล้วก็พรบ จัดสรรขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับยังไงเคล็ดลับเกี่ยวกับ การสร้างบ้านนะครับระบบ ระยะห่างระยะร่นต่างๆนะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับเดี๋ยวจะเก็บ ความรู้เล็กๆน้อยๆนี่มาฝากเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ